สวัสดีครับกลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ TCC TV Smile Club นะครับและตอนนี้ยังอยู่กับผมครูพี่ป๊อปนะครับสำหรับตอนนี้นะครับจะเป็นช่วงเวลาของการทำข้อสอบเป็นธรรมดานะฮะซึ่งข้อสอบที่ครูพี่ป๊อปจะเอามาเนี่ยนะครับนอกจากจะมีข้อสอบประเภท HSK หรือที่เราเรียกเต็มๆว่าฮั่นหยู่สุยผิงเข่าชื่อแล้วนะครับเรายังจะมีข้อสอบประเภท PAT 7.4 ที่น้องๆเพิ่งจะไปสอบเสร็จกันมาอีกด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นข้อสอบ PAT 7.4 นะครับซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาดูตัวอย่างโจทย์ข้อนี้กันเลยครับ ข้อนี้นะครับมาถึงเนี่ยนะฮะเราอ่านลักษณะของโจทย์ก่อน พอจบจากโจทย์ปุ๊บนะครับแน่นอนคำถามที่เขาจะต้องถามนะครับก็คือ1นะฮะ这句话是什么意思นะครับซึ่งหมายความว่าประโยคนี้หมายความว่าอย่างไรนะครับหรือ说话的人有什么意思หมายความว่าคนที่พูดประโยคนี้นะครับหมายความว่ายังไงนี่เองนะครับทีนี้เราลองมาตีความกัน这么大的房子นะครับ哪会是我的呀อีกรอบหนึ่งนะครับ这么大的房子哪会是我的呀หลังจากนั้นคอมมานะครับ连租我也租不起连租我也租不起หมายความว่าอย่างไรนะครับ这么大เราลองมาดูตัวแรกก่อนเลยนะครับต้าเนี่ยเป็น adjective แน่นอนนะครับคำนี้แปลว่าใหญ่น้องๆทุกคนทราบแน่นอนนะฮะ这么ทีนี้ลองมาดูคำว่า这么这么บวกกับ adjective ถ้าเกิดว่าผมใส่คำว่า那么มีความหมายลักษณะเดียวกันนะครับก็คือใหญ่ขนาดนี้หมายผู้พูดนะครับหมายความว่าของที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยใหญ่ขนาดนี้เลยหรือนะครับหรือถ้าเกิดว่าใช้คำว่า那么ความหมายไปในทางเดียวกันนะครับก็คือขนาดนั้นนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าผมใส่อีกตัวหนึ่งเข้าไปก็คือ怎么นะครับ怎么โดยปกติแล้วนะครับเราจะได้ยินนะครับว่า怎么บวกกับ verb เสมอนะครับซึ่งถ้าเกิดว่า怎么บวก verb เนี่ยจะให้ความหมายว่าถูกต้องครับ how นะครับแปลว่ายังไงนะครับเช่นถ้าผมบอกว่า怎么吃กินยังไง怎么来มายังไง怎么去นะครับไปยังไงตอนนี้นะครับ怎么มาเกี่ยวอะไรกับพวกนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมไปใส่มันเป็นคำว่า怎么这么ต่อกันไปเลย怎么这么บวกกับ adjective หมายความว่าทำไมนะครับถึงได้ใหญ่ขนาดนี้ทำไมดีขนาดนี้ทำไมหล่อขนาดนี้เข้าใจนะครับโอเคทีนี้นะครับเราจบเรื่องของ这么那么这么大จึงหมายถึงใหญ่ขนาดนี้นะครับแล้วอะไรที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ房子这么大的房子ครูพี่ป๊อปถามนิดนึงนะครับเพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะครับถ้าเกิดว่าครูพี่ป๊อปเอาเตอะตัวนี้ ออกไป ได้ไหมครับ这么大房子ไม่ได้นะครับถ้าเอาออกไปแล้วก็ผิดเลยนะฮะเพราะว่าในที่นี้เนี่ยถือว่าเป็นคำคุณศัพท์ซึ่งมีมากกว่า2พยางค์ขึ้นไปจะต้องมีเตอะเข้ามาเชื่อม กับนามเสมอนะครับ房子นี่แปลว่าห้องนะครับห้องที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ หนาเว้ยนะครับหนาแปลว่าไหนใช่ไหมครับปกติแล้วแต่หนาในที่นี้เนี่ยแปลว่าได้ยังไงหนาหุ้ย เป็นสำนวนนะครับแปลว่าจะเป็นไปได้ยังไงนะครับหนาหุ้ย是我的呀นะครับจะเป็นของฉันได้ยังไง เป็นคำพูดที่แสดงอารมณ์นะครับโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่เครื่องหมาย question mark เข้าไปเลยนะครับต่อไปนะครับเหรียญ ในที่นี้เนี่ยนะครับเป็นคำเชื่อม ถ้าเกิดว่าเคยเรียนเรื่องคำสันธานมาแล้วก็จะทราบนะครับว่าเหรียญเนี่ยแปลว่าแม้แต่ที่จะทำอย่างนั้น นะครับ จุดจุดจุดนะครับโต นะครับแม้แต่ไอ้นี่ก็ยัง นะครับหรือเหรียญกับเหย่ก็ได้นะครับในที่นี้เรามาดูกันนะครับเหรียญจู ขนาดจะเช่านะครับจูตัวนี้เนี่ยนะครับแปลว่าเช่าเหรียญจู我也租不起นะครับคำว่า租不起คืออะไรนะครับอันนี้เนี่ยนะฮะ จะต้องมาดูกันที่สำนวนคำว่า不起นะครับ หลายคนอาจจะบอกเอ๊ะไม่รู้จักรู้จักแต่ตุ้ยปุฉีตุ้ยปุฉีคืออะไรครับขอโทษซึ่งไม่เกี่ยวกันเลยนะครับในที่นี้เนี่ยคำว่าปุฉีเนี่ยคือไม่ไหวนะครับ ปุฉี สมมุติว่าผมบอกว่า ผมซื้อของชิ้นหนึ่งไม่ได้เพราะว่าราคาของมันแพงมากนะครับคำว่าซื้อคือคำว่าหมายนะครับถ้าผมบอกว่าผม หมายผู้ฉี คือผมซื้อไม่ไหวเพราะว่าของเนี่ยมันราคาสูงแต่ถ้าเกิดว่า หมายปูเต้า ผมให้คนไปซื้อ ปากกาไว้บอร์ดให้ผมใหม่ นะครับ เขาบอกว่า เซเว่นไม่มี เพราะนั้นเขาจะบอกว่าเขาใหม่ ปูเต้า แต่ถ้าเกิดว่าเซเว่นมันขายแพงมากเลยเขาบอกผมพกตังไปไม่พอว่ะ จะต้องใช้คำว่า买不起นะครับซึ่งในที่นี้เนี่ยคำว่า不起เนี่ยก็คือเราทำอะไรแล้วมันเกินกำลังของเรานะครับเราทำไม่ไหวเราใช้คำว่า不起นะฮะ <coughs> มีค่าเท่ากับคำว่า不了นี่เอง不了อย่าอ่านว่า不了นะครับถ้าเกิดว่าเป็น verb นะครับแล้วบวกกับคำว่าปู้แล้วก็เลตรงนี้ต้องอ่านว่า不了นะครับทำอะไรไม่ไหวนะครับอย่างเช่นผมบอกผมกินไม่ไหวแล้วผม吃不了นะฮะเข้าใจไหมครับ อันนี้นะครับเราจบเรื่องนี้ไปนะครับต่อไปนะครับเพราะนั้น租不起จึงหมายถึงผมเช่าไม่ไหวเพราะราคามันสูงนะครับ这么大的房子哪会是我的呀连租我也租不起แปลว่า แค่เช่าก็ยังเช่าไม่ไหวเลยจะเป็นห้องของฉันได้ยังไงประโยคนี้หมายความว่ายังไงข้อที่หนึ่งนะครับ这套房子是他的แปลว่าอะไรครับ ห้องชุดนี้นะครับแสดงให้เห็นนะครับว่าเท่า ทำหน้าที่เป็นลักษณะนามของประโยคนะครับห้องชุดนี้แสดงว่าไม่ใช่แค่ห้องเปล่าๆนะครับอาจจะประกอบไปด้วยห้องน้ำอยู่ในนั้นหรือมีเซตเครื่องครัวอะไรก็ตามนะครับจะต้องเป็นเท่านะ这套房子是他的เป็นห้องของ เขา ข้อที่สองนะครับ他想租这套房子他想เสียงในที่นี้แปลว่าอะไรครับอยากหรือคิดจะเขาคิดจะเช่าห้องชุดนี้ นะฮะ ต่อไปนะครับ他不喜欢这套房子喜欢แปลว่าชอบนะครับ他不喜欢เขาไม่ชอบห้องชุดนี้นะครับต่อไปนะครับ这套房子太贵了太บวกกับ adjective แสดงให้เห็นว่าไอ้นี่ เกินไปนะครับบวกกับคำว่าเลอีกนะครับส่วนมากแสดงให้เห็นว่าไม่พอใจในทางติดลบนะครับเพราะนั้น这套房子太贵了นะครับห้องชุดนี้มันทำไมครับแพงเกินไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นตอบข้อไหนครับ1 2 3 4ถูกต้องครับข้อนี้ตอบข้อที่4นะครับเรามาดูอีกนิดนึงนะครับคำว่าซูนะครับสำหรับคำว่าซูตัวนี้ ซูตัวนี้แปลว่าเช่า นะครับถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ยนะครับไปเรียนที่เมืองจีนนะครับปักกิ่งเซี่ยงไฮ้อะไรก็ดีนะครับเวลาเรามองขึ้นไปบนตึกเนี่ยนะฮะน้องๆก็จะเห็นนะครับว่าเขาติดป้ายเอาไว้นะครับว่าชูจู เขาจะเอาป้ายตัวนี้นะครับ ติดไว้ที่หน้าต่าง นะครับ แล้วก็ติดเบอร์โทรศัพท์ไว้ ชูจูคืออะไรครับ ชูจูหมายความว่าปล่อยให้เช่า นะฮะ เพราะนั้นน้องๆนะครับถ้าเกิดว่าไปเรียนต่อแล้วก็มองหาป้ายนี้ให้ดีแล้วก็โทรไปนะครับ จะได้มีที่อยู่กันนะฮะต่อไปจากชูจู ถ้าเกิดว่ามองไปที่รถแท็กซี่อีกนะครับ คุณจะเห็นป้ายนี้นะครับ ติดอยู่หน้ารถว่าชูจู มองขึ้นไปบนหลังคานะครับ จะเขียนว่าชูจูเชอ ชูจูเชอ นะครับ อยู่บนรถแท็กซี่นะครับ เพราะนั้นชูจูเชอจึงหมายถึงรถแท็กซี่นี่เองก็คือรถปล่อยให้เช่า เข้าใจนะครับชูจูนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาเราไปเช่าห้องหรือเช่าอะไรก็ตามนะครับ เราจะต้องมีค่าเช่า นะครับ เราดูจากคำว่าจูนะครับ คำว่าจูเนาะ ถ้าเกิดว่าพอเป็นค่าเช่าปุ๊บเนี่ยเราเรียกว่าจูจิน จูจิน เข้าใจนะครับ ต่อจากจูจินนะครับ หรือว่าใครจะเรียกว่าฝางเฟ่ก็แล้วแต่ เฟ่นี่ก็คือเฟ่ยงนี่เองนะครับ ฝางเฟ่เนี่ยก็หมายถึงค่าเช่าห้องนะครับ เวลาก่อนที่จะเช่าเนี่ยนะครับ แน่นอนว่าเราจะต้องมีค่า deposit นะครับ นั่นก็คือเงินการวางเงินมัดจำนะครับ ซึ่งเงินมัดจำตัวนี้นะครับ เราใช้คำว่ายาจินนะครับ จูจินกับยาจินนะครับ ถ้าเกิดว่ายาจิน ตัวนี้ก็คือค่าเงินมัดจำนี่เองนะครับโจทย์ข้อนี้นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับหวังว่าน้องๆนะฮะคงจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ สังเกตดูนะครับจากโจทย์1ข้อเนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะได้อะไรจากมันเยอะเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณนะครับโจทย์ดีๆนะครับจากสถาบันภาษา Chinese Pop Up นะครับถ้าหากว่าใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยทาง Facebook นะครับสำหรับวันนี้นะครับช่วงเวลาที่ 3 ของเราหมดลงแล้วนะครับแต่รายการ Smile Club ของเรายังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกับครูป๊อปได้ในช่วงสุดท้ายของรายการพักสักครู่ครับ